แฮ่โอ้ โอ้ยเจ็บ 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 สวัสดีครับวันนี้ทุกคนก็อยู่ในช่อง foxtail Channel นะครับผม อ่าสวัสดีอีกรอบนะครับผมวันนี้ผมก็จะมามีสินค้ามารีวิวกันนะครับผม ซึ่งสินค้าตัวนี้นะครับก็คือ <laughs> อันนี้ก็คือสินค้าตัวใหม่นะครับผมเป็นสินค้าที่ผมรู้สึกว่าถูกใจมากๆมันคืออะไร มันก็คือ Super Clean New นะครับผมอ่าตามชื่อเลยครับ Super Clean New มันก็คืออ่านแปลว่า สินค้าทำความสะอาดตัวใหม่นะครับผมแบบขั้นสุดยอดโอ้โหขั้นสุดยอดเลยนะซูเปอร์เลยนะมันสุดยอดคือตรงที่มันคือสไลม์นะครับอ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูกันนะครับมาอ่านี่ก็แกะเรียบร้อยแล้วเห็นปะ อันนี้ผมแกะแล้วนะ เดี๋ยวดูข้างในกันมันจะสุดยอดยังไงเนี่ยเห็นไหมเห็นเห็นอะไรย้อยๆไหม ขออภัยด้วยใครแม่ชื่อย้อยขออภัยด้วยนะคุณผู้ชม <laughs> นะ เออไม่ออกวะ <laughs> ติดไม่ออกเดี๋ยวก่อนนี่ เหมือนขี้มูกเลยอุ๊ย <laughs> ซื้อสินค้ามันมีชื่อว่า G Y U จวยนะครับผมอ่านว่าจวยนั่นเองทุยไม่ใช่ไม่ได้อ่านว่าจวยนะ <laughs> อย่าอ่านว่าจวยนะ G U นั่นอ่านว่า G U นะครับผมอ่าเอาไว้ทำความสะอาดนะครับผมฝุ่นละอองอ่าสไลม์ไว้ทำการจับฝุ่นละอองเล็กๆนะครับผม ก็คือปกติว่าเราจะใช้ไอ ที่หัวฉีดแล้วก็ผ้าหรือหนังสือพิมพ์ในการเช็ดเอาฝุ่นออกใช่ไหมตามกระจกหรือตามคีย์บอร์ดอะไรประมาณนี้แต่อันนี้ครับผมเอาไว้มันใช้ในการจับฝุ่นละอองได้ถามว่าใช้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่านี่คืออุปกรณ์ที่ผมใช้ในการทำการอัดคลิปนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันอยู่ใกล้มุ้งลวดนั่นเองเห็นปะ ใกล้มุ้งลวดเลยซึ่งแน่นอนว่ามุ้งลวดผมต้องมีฝุ่นละอองเกาะแน่ๆ แล้ว อุปกรณ์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กคีย์บอร์ดอยู่ใกล้มุ้งลวดอย่างนี้ฝุ่นละอองเวลาลมมันตีเข้ามาฝุ่นละอองมันก็กระจายลง คีย์บอร์ดลงคอมอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะมีฝุ่นเกาะอยู่แล้วซึ่งของชิ้นนี้นะผมจะสามารถตีโจทย์คุณได้นะผมตีโจทย์แตกเลยแหละยิ่งกว่าคณิตศาสตร์อีก วิธีใช้สามารถใช้ยังไงนะผมอ่ะมาลองดูกันโป๊ะลงไปแค่นี้ถูอย่างนี้ครับถูไปเรื่อยๆ นะครับผมแค่นี้ครับฝุ่นก็ออกแล้ว ฝุ่นจะติดมือจะติดทุยไม่ติดมือจะติดสไลม์เลยนะผมเห็นปะ อ่าแค่นี้เองถูแรงๆก็ได้นะเห็นปะไม่เป็นไรไม่เกาะไม่สไลม์จะไม่ติดคีย์บอร์ดไม่เหนียวไม่เหนียวเหนอะหนะอะไรเลยปะ ลื่นเลยอันนี้พูดจริงนะเห็นปะมือผมไม่เหนียวเลย โดยผิวสัมผัสของมันนะผมมันจะเป็นเหมือน น้ำติดมือผมนะ เป็นเหมือนเขามันสไลม์มันจะเปียกๆนะผม จะเหนียวเหนียวเปียกๆนิดนึง คือความเหนียวมันไม่ได้แบบเหนียวแบบติดมือหรืออะไรขนาดนั้นผม แต่มันเหนียวแบบเหนียวแห้งเหนียวแห้งๆอ่ะ เข้าใจปะ ความเปียกของมันนี่เป็นตัวช่วยที่ทำให้ฝุ่นมันติด เห็นปะ อันนี้คือฝุ่นที่ผมน่าจะถูกับไอคีย์บอร์ดเห็นปะ ฝุ่นเกาะเลยเห็นไหม เศษอะไรอย่างงี้มันจะเกาะออกมาเลยเห็นไหม สามารถใช้กับถูกระจกได้ปะเนี่ย โปะที่กระจก แล้วก็ถูออกแค่นี้เอง ฝุ่นที่เกาะตามกระจกมันก็จะออกไปอย่างง่ายดายนะครับผม เห็นปะ อันนี้เศษ เอ่อ ไอ้คราบอะไรอย่างงี้นะครับ อย่าคิดลึกนะ ไม่ใช่คราบอย่างที่คุณผู้ชมคิดอยู่นะ โอ้ยล่วง หรือตรงสมุดหนังสือ แค่เราโปะไปแล้วก็ถูออก แค่นี้เองครับ ฝุ่นก็ออกมาเกาะอยู่ที่สไลม์แล้วนะครับผม อ่า เป็นไง คือมันเป็นอุสุดยอดอุปกรณ์ทำความสะอาดที่ โอ พี มากๆนะ มันเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดที่โคตร โอ พี มากนะครับผม คือไม่ได้รู้นะที่ไทยมันมีขายอยู่ร้านไหนหรือเปล่า อันนี้ผมไปดูแล้วไม่มีขายนะ ไอสิ่งของสินค้าชิ้นเนี้ย มันต้องซื้อในออนไลน์นะครับผม ราคาก็ถูกมากผมแค่ ห้าสิบ บาทนะครับผม ห้าสิบ บาทจริงๆ แล้วไม่ได้ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะผม อันนี้ คุณผู้ชมอย่าซื้อมาใช้แล้วทิ้งเลยนะ มันสามารถเก็บไว้ใช้ได้นานนะผม สามารถเอามาใช้ได้หลายรอบมาก เอามาเล่นเป็นของเล่นก็ได้นะ อ่า เล่นได้ไม่มีพิษไม่มีสารไม่มีอะไรครับผม ไม่มีสารปนเปื้อนติดมือเราไม่มีเลยนะผม น่ากินว่ะ <laughs> กินได้ไหมเฮ้ยไม่ได้ <laughs> อย่ากินนะคุณผู้ชมอย่ากินนะ มันกินไม่ได้นะ คุณผู้ชมอย่าเอาเข้าปากกินนะ ก็ซื้อที่ Lazada นะครับผม หรือ Shopee นะครับผม ซื้อได้นะครับผมในสองที่แห่งนี้นะครับผม ราคาแค่ ห้าสิบ บาทนะ
Wow.
ก็ถามว่า เออเขาจ่ายผมไหม หรือมีสปอนเซอร์เหรอ ไม่มี <laughs> ไม่มีสปอนเซอร์นะ หรือเขาไม่ได้จ่ายผมเลยนะ อันนี้ผมแค่ไม่มีคลิปอะไรจะทำ <laughs> เกมก็ไม่รู้จะลงเกมอะไรดี ก็ตอนนี้ในหัวผมกำลังคิดคอนเทนต์เกมอยู่ ผมก็เลยไม่รู้จะลงคลิปอะไรดีวันนี้ ก็เลยอ่ะ พอดีเห็นได้สินค้าพอนี้มาพอดีก็เลยเอามารีวิวให้คุณผู้ชมได้ลองรับชมกันนะ สำหรับคลิปต่อไปผมจะอะไรมาลงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะ เป้าหมายของผมก็คือการเป็นนักแคสเกมนั่นเองนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย